สวัสดีครับวันนี้ส.เกษตรวันหยุดมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นในช่วงของประมาณ ปลายเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกมันหรือปลูกอ้อยค่อนข้างจะมีปัจจัยในการผลิตที่ดีนะครับก็คือในเรื่องของฝน ปีนี้ฝนเริ่มตกมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับแล้วก็ตกอาทิตย์สลับอาทิตย์มาจนถึงเดือนมีนาคมนะครับแต่มีปัจจัยลบก็คือในเรื่องของราคาปุ๋ยนะครับที่แพงซึ่งครั้งก่อนผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าในส่วนของที่ราคาปุ๋ยเนี่ยแพงเพราะอะไรนะครับเนื่องจากว่าเรานำเข้าปุ๋ยมาจากประเทศจีนซึ่งช่วงหลังเขาก็ เน้นนโยบายส่งออกในส่วนของปุ๋ยน้อยนะครับ ย้ำไปแล้วนะครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยข้อดีก็คือปลูกได้ในเกือบทุกภาคยกเว้นภาคใต้นะครับที่มีฝนเยอะก็จะทำให้หัวเน่าแล้วก็เขาสามารถปลูกได้กับดินทุกชนิดแล้วก็ไม่ต้องการธาตุอาหารมากความชื้นนิดนึงก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ก็เป็นข้อดีแล้วก็ที่สำคัญเป็นพืชให้พลังงานที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันที่แต่ละประเทศเนี่ยต้องการความมั่นคงทางอาหารนะครับเนื่องจากว่าเราจะสังเกตว่าพอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นปัญหาเยอะมากในเรื่องการส่งออกนำเข้าถ้าประเทศไหนสามารถที่จะผลิตอาหารเลี้ยงคนในประเทศได้เองเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางอาหารนะครับถ้าเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าความมั่นคงทางพลังงานนะครับพลังงานเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะถ้าเราออกนอกประเทศไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอาหารสำคัญนะครับทีนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมพูดในส่วนของแนวโน้มราคามันสำปะหลังนะครับก็มีหลายๆท่านสนใจแล้วก็มีหลายๆท่าน inbox เข้ามาถามผมนะครับว่าที่ผมนำเสนอไปเนี่ยก็จะพูดในส่วนของตั้งแต่แนวโน้มปี 58 มาจนถึงปี 64 แล้วก็ต้น 65 เนี่ยแล้วก็มีคนมาถามผมว่าแล้วแนวโน้มต่อไปนะครับซึ่ง ลักษณะของมันเนี่ยนอกจากจะปลูกได้ทุกพื้นที่แล้วเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการเก็บผลผลิตเนี่ย1 ปีนะครับหมายความว่า ปีนี้มันราคาดีเราปลูกปีนี้แต่ว่าเราเอาไปขายปีหน้านะครับเพราะฉะนั้น เราจะดูราคาปีนี้ไม่ได้เราต้องดูว่าปีหน้าในเวลาประมาณช่วง1 ปีในการเพาะปลูกของเราเนี่ยราคามันจะราคาไปได้ไหมซึ่งก็มีคนมาถามผมแล้วก็ให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ดูนิดนึงหรือว่าให้ฟังนิดนึงว่า ในปี 66 หรือปลาย 65 66 67 เนี่ยแนวโน้มราคามันจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของข้อมูลที่ผมใช้ในการวิเคราะห์เนี่ย ยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักวิชาการนะครับผสมผสานหลักการตลาดและหลักเศรษฐศาสตร์นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเราพึ่งพาการส่งออกเยอะ ถ้าในส่วนของความต้องการตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยยังเยอะอยู่ก็ยังถือว่าในส่วนของราคาก็น่าจะไปได้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปพูดเนี่ย ผมพูดนิดนึงนะครับว่า ในส่วนของ ปัจจัยหลักของมันสำปะหลังที่เข้าไปใช้เนี่ยก็คือแน่นอนครับมันใช้คำว่ามันก็คือมันมีแป้งมันในมันสำปะหลังในหัวมันสำปะหลังเนี่ยโดยทั่วไปองค์ประกอบจะประกอบไปด้วย น้ำนะครับน้ำจริงๆเนี่ยน้ำนี่แหละประมาณ 60-70% นะครับหมายความว่าในหัวมันเนี่ยถ้ามาบีบน้ำออกจะมีน้ำอยู่ประมาณ 60-70% แล้วก็จะมีแป้งนะครับแป้งคือสิ่งที่เราต้องการถ้าใครเคยตากแห้งมันก็จะเห็นนะครับว่าพอน้ำหนักมันหายไปหมดแล้วก็คือน้ำออกหมดแล้วก็จะเหลือเป็นแป้งสีขาวๆเอาไปบดๆเนี่ยก็จะกลายเป็นแป้งมัน ในหัวมันเนี่ยก็จะมีแป้งอยู่ประมาณ40ประมาณ 30-40% นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะมีแป้งน้อยนะครับอาจจะเหลือไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำเพราะว่า มันดูดน้ำเข้ามาเยอะนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันมีลักษณะเป็นพืชที่ให้พลังงานโดยเฉพาะแป้งเนี่ยก็มีเอาไปใช้ผลิตนะครับก็คือในส่วนของ องค์ประกอบที่ไปใช้หลักๆในการผลิตก็คือใช้เป็นอาหารคนใช้เป็นอาหารสัตว์ ใช้เป็นพืชที่ให้พลังงานนะครับไปผลิตเอทานอลเติมน้ำมันแล้วก็ใช้ในส่วนของอุตสาหกรรมต่อเนื่องพวกเนื้อเยื่อกระดาษพวกอะไรที่ต้องใช้ความเหนียวที่ผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนเพราะว่าแนวโน้มของราคามันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับ ถ้าอุตสาหกรรมพวกนี้ขยายตัวได้ดีเนี่ย แนวโน้มราคามันก็จะดีไปตามด้วยนะครับทีนี้ผมจะวิเคราะห์นิดนึงนะครับในส่วนของปี 65 ณ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ราคามันยังสูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกันไว้อยู่นะครับก็คือรัฐบาลประกันราคามันไว้ที่2.50 บาทนะครับ ก็คือทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยชุดปัจจุบันมีนโยบายประกันราคาสินค้าเกษตรนะครับถ้าราคาไม่ถึงก็จะมีการชดเชยให้อย่างมันสำปะหลังเนี่ยเขาประกันให้กิโลกรัมละ2.50 บาทนะครับถ้าราคาไม่ถึงขายราคากลางไม่ถึงเนี่ยรัฐก็จะชดเชยให้ผ่าน ธกส.นะครับซึ่งหลายๆท่านก็จะไปขึ้นทะเบียนก็จะรู้ปีนี้เนี่ยราคามันสูงกว่าราคาประกันนะครับในช่วงของต้นปี 65 นะครับแล้วก็ถ้าดูกราฟก็คือปี 58 สูง 59 60 เริ่มลงนะครับ 61 สูงขึ้น 62 63 ลงมาอีก 64 สูงขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบัน 65 ก็ยังสูงแล้ว 66 จะเป็นยังไงนะครับจากการวิเคราะห์นะครับการคำสั่งซื้อของประเทศจีนหรือว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจ 4 ประเภทนั้นนะไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์อาหารคนหรือไปผลิตพลังงานไปเป็นในส่วนของ อุตสาหกรรมต่อเนื่องพวกเนื้อเยื่อกระดาษพวกอะไรเนี่ยก็ยังเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองผมยังมองว่าในปี 65 ปลายปี 65 หรือปี 66 เนี่ยในส่วนของราคามันสำปะหลังน่าจะยังยืนอยู่ ในราคาปัจจุบันได้หรือถ้าลงก็ไม่ต่างลงไม่มากนักนะครับโดยเพราะอะไรนะครับพูดง่ายๆเนี่ยผมยืนอยู่ที่ลานเนี่ยจากการที่ลานนี้เขาทำมันตากนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆที่ walk in เข้ามาหาซื้อในส่วนของมันตากนะครับก็คือมันเส้นเนี่ยเพื่อที่จะส่งออกตอนนี้มันเส้นไล่ราคากันไปช่วงเปิดฤดูกาลช่วงแรกๆประมาณ ธันวามกราที่มีการต่างราคาอยู่ที่7 บาท 7 บาทเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้ไล่ขึ้นไปเกือบถึง8 บาทแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงนี้ก็คือการขยายตัวในส่วนของเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องหรืออุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากมันสำปะหลังก็ยังต้องการเยอะเพราะฉะนั้นในมุมมองผมมองว่ากราฟปี 64 เนี่ยกราฟขึ้นนะครับปี 65 น่าจะเป็นฐานขึ้นอยู่นะครับไม่อาจจะไม่ได้ขึ้นต่อนะครับแต่ว่ายังเป็นฐานคงที่นะครับเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมที่ต้องใช้มันเนี่ย ยังคงต้องใช้อยู่เพราะฉะนั้น ใครที่ปลูกมันปีนี้ก็คือเริ่มปลูกตอนนี้หรือเริ่มปลูกไปตั้งแต่ตุลา กันยาปีที่แล้วเนี่ยซึ่งจะไปขายกันยาตุลาปีนี้หรือว่าไปขายต้นปีหน้าปี 66 เนี่ย ในมุมมองผมก็ยังมองว่าราคามันก็ยังน่าจะไม่ต่ำกว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับยัง จะอยู่ในช่วงที่พอรับได้นี่ไม่นับรวมในส่วนของปัจจัยภายในนะครับที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกปัจจัยภายในก็คือในส่วนของที่ขึ้นลงเป็นอาทิตย์ครับ โดยทั่วไปโรงแป้งหรือมันเนี่ยเวลามีเขาได้มันมาเยอะแล้วเนี่ยโรงแป้งหรือโรงมันเนี่ยเวลาเขาได้มันมาเยอะแล้วเนี่ยเขาใส่กำลังการผลิตเข้าไปในเครื่องเขาพอมันเยอะมากเนี่ยเขาก็ผลิตไม่ทันเขาก็ต้องลงราคาเพื่อให้เกษตรกรหยุดขายนะครับ แต่พอเขาใช้กำลังผลิตไปหมดแล้วเขาก็ขึ้นอีกนั่นคือกลไกการขึ้นโดยทั่วไปก็คือช่วงที่มันออกเยอะ มันก็ลงช่วงมันออกน้อยมันก็ขึ้นแต่วงจรนั้นมันจะอยู่เป็นอาทิตย์นะครับแต่ที่ผมพูดนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่มองในภาพรวมของระดับประเทศในเรื่องของการส่งออกหรือว่าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของการเอาไปทำเอทานอลเนี่ย หรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์เอทานอลซึ่งไปเป็นส่วนตั้งต้นของแอลกอฮอล์ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้คลี่คลายลงไปซึ่ง ส่วนประกอบของมันสำปะหลังที่ไปเป็นเอทานอลก็เอาไปใช้เป็นปัจจัยในการผลิต แอลกอฮอล์ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการแพทย์หรือว่าอุปกรณ์ที่มัน ใช้กันเยอะในช่วงโควิดได้นะเพราะฉะนั้นมุมมองของผมก็คิดว่าปี 66 เนี่ยก็ยังจะราคาน่าจะทรงอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องถึงปี 67 นะครับนี่คือภาพรวมมุมมองในส่วนของแนวโน้มราคามันตั้งแต่ปี 65 66 67 นะครับ ผมสรุปนิดนึงนะครับก็คือ คราวที่แล้วผมวิเคราะห์ไปที่ 58 เนี่ยสูงนะครับไปดูย้อนหลังมา 58 สูง 59 60 ต่ำ 61 สูงนะครับ 62 63 ต่ำนะครับ 64 สูงนะครับปีนี้ 65 ก็ยังสูงนะครับแล้วก็ผมก็มองต่อไปว่า6 66 ก็ยังจะสูงนะครับอาจจะไม่ใช่วงลงเหมือนขึ้นลงขึ้นลงเหมือนครั้งก่อนนะอาจจะเป็นฐานขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ก่อนที่จะลงนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ใช้หลักการในส่วนของหลักเศรษฐศาสตร์แล้วก็หลักวิชาการในการวิเคราะห์นะครับ ก็หวังว่าในส่วนของเรื่องราวพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ ช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับก็มีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรหรือว่าอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องกับการเกษตรมาให้ทุกท่านได้รับชมก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านครับสวัสดีครับ